ก็มาดีครับวันนี้นะครับพบกับ FC นะครับเดินทางมาจากเกาะสมุยนะครับก่อนอื่นครับกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านขึ้นเหนือล่องใต้นะครับไว้วางใจใช้บริการเราพี่ลำนี้นะครับเป็นผู้หญิงด้วยนะครับบอก FC เรามาประมาณ 6-7 ปีแล้วยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะครับเท้าความก่อนครับรถยนต์บางเดิมสีดำ standard นะครับมีความเสื่อมสภาพอยู่แล้วรายละเอียดนะครับเราก็ได้ทำการแก้ไขในเช่นฝากระโปรงหน้านะครับหลังคาเสา A เสา B นะครับแล้วก็แก้มบังโคลนหน้าครับเราได้ทำการลอกเคลียร์สารตั้งต้นเพราะเราเห็นว่ากินเข้าไปถึงในส่วนของตัวพื้นเดิมโรงงานแล้วนะครับคือแห้งด้านมากๆครับเราแก้ไขโดยวิธีนี้เราอยากจะเคลียร์จบเลยดีกว่านะครับไม่อยากไปทำไปปั่นไปโลนะครับเดี๋ยวมันเกิดปัญหาขึ้นมาพี่เขาอยู่ไกลนะครับเสียเวลานิดนึงแต่ให้พี่เขาได้งานที่จบดีกว่าไฟหน้าก็มีปัญหาแล้วก็อะไหล่รถยนต์ต่างๆที่มีความเสื่อมสภาพถ้าเราบอกว่าเบิกใหม่แท้ห้างมือหนึ่งมีบิลศูนย์ชัดเจนตรวจสอบได้ถ้าบอกแท้ทองมือสองตามตกลงแล้วก็แนะนำนะครับลำนี้ได้ทำการนะครับบอกได้เลยว่าสังเกตนะจะเงาจะฉ่ำจะวาวจะหนากว่ารถยนต์คันอื่นๆคันนี้นะครับก็พี่เขาเนี่ยไม่ได้สปอนเซอร์หรืออะไรให้เราหรอกครับแต่ว่าเราคิดว่าก่อนหน้านี้เราพ่นแล้วมันรู้สึกไม่ว้าวนะครับเราก็เลยได้ทำการ double clear ให้ใหม่ double clear คืออะไรคือรถที่ complete เสร็จแล้วในการพ่นแลกเกอร์เนี่ยครับอยู่ในห้องอบแล้วนะครับก็รอแห้งแล้วก็รอไปขัดตามขั้นตอนนะครับเพื่อที่จะเก็บงานแล้วก็ส่งงานนะครับเราได้ทำการลูบรถใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับลูบเสร็จแล้วก็ได้ทำการพ่นอีกครั้งก็เหมือนเราพ่น2ชั้นอ่ะเหมือนขนมชั้นอ่ะนึกออกไหมเอ่ย มันก็จะมีความวาวความฉ่ำนะครับหนาขึ้นครับ layer พื้นผิวต่างๆเนี่ยสังเกตได้ชัดเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยรถเมืองนอกรถทำโชว์เขาจะทำกันนะครับเงี้ยยิ่งไปเคลือบแก้วอีกครั้งหนึ่งนะโอ้โหบอกได้เลยว่าพี่ใช้ไปเหอะทนยาวๆอ่ะ10 กว่าปีอ่ะนะครับ หมดกังวลได้เลยครับแล้วเราก็อาจจะทำเคลือบแก้วกับฟิล์มเป็นศูนย์เคลือบแก้วกับฟิล์มเร็วๆนี้นะครับ รออยู่จังหวะอยู่ครับ detail รายละเอียดนะครับผมจะเน้นเรื่องของอยากจะบอกเรื่องงานประกันไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเราก็รับทำรับซ่อมรถยนต์ทุกรุ่นนะครับรับงานประกันภัยเกือบทุกบริษัทนะครับขนาดรถชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาหมุนฟาดตะแคงขึ้นเกาะกลางหรือว่าจมน้ำไฟไหม้เครื่องแตกเราเก็บจบให้ทุกอาการไม่ว่าจะเป็นประกันภัยบริษัทนอกเครือหรือว่าในเครือนะครับเราจะการดูแลแก้ไขให้อ่ะเดี๋ยวถ่ายช่วงนี้หน่อยครับ นอกเครือในเครือนะครับท่านสามารถนะครับเข้าได้หมดนะครับ อย่างเราครับบางทีเจ้าหน้าที่ประกันบอกว่าท่านต้องทำเรื่องนะนอกเครือเนี่ยทำให้ดูวุ่นวายมากเลยท่านต้องสำรองจ่ายนะจ่ายค่าสไลด์นู่นนี่นั่นนะครับหรือว่าท่านต้องดำเนินการเอกสารเองนะทำเรื่องเสนอราคาคุมราคารูปถ่ายระหว่างซ่อมส่งเมลนะครับยื่นตั้งเบิกเจรจาประกันถ่ายรูปเทียบซากโอ้โหปวดหัวเลยอะไรวะนอกเครือแม่งวุ่นวายไม่อยากเข้าแล้วเข้าในเครือดีกว่าจริงๆเราทำแทนให้ทุกขั้นตอนอ่ะสังเกตช่วงนี้ ทำแทนให้ทุกขั้นตอนทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์เข้าที่ผมนะครับท่านไม่ต้องสำรองจ่าย ใดๆนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้สีแดงก็สีดำครับมีแล็บแดงส้มเขียวทองม่วงฟ้าชมพูหลากหลายเฉดสีเหมือนกันนะครับติดต่อเราได้ที่ช่องทางบ้านเขียวนะครับเรื่องประกันภัยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนโทรโดยตรงไม่ได้ยิงนะครับไม่ทำไม่ว่ากันขอบคุณครับไปกันต่อ